กำลังใจล้นหลามเลยครับจากแฟนมวยจากคนรอบข้างหัวหน้าคณะผู้สนับสนุนครับส่งกำลังใจให้เสือคิมครับ
ครับก็ชีวิตชีวิตคู่พัง
ครับ
นะครับก็เรียกว่าเจ็บปวดมากๆนะครับเสือคิมครับกับชีวิตที่ผ่านมาครับครั้งนี้เขาหลอมรวมใจขอกลับมาเอาดีกับอาชีพที่เขารักอย่างมวยไทยครับดูว่าจะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับในภาคนี้ของเขาความตั้งใจสูงนะครับแต่ว่าร่างกายของเขามันจะเดินไปกับความตั้งใจหรือเปล่าครับพิสูจน์กันไฟนี้ครับ
เอาละครับยกที่หนึ่งครับ คู่ที่สองอ่าอุ้ยจังหวะนี้ครับ คู่ที่ห้าของรายการนะครับ ขยับขยับเข้าหาครับทางด้านอาซูรี่ครับ รูปร่างนี่ก็ถือว่าไม่ต่างกันมากครับเท่ากันเลยนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรครับ
ครั้งที่แล้วในการกลับมานี่โดนกำปั้นหลับนะครับเสือคิมครับครั้งนี้ก็ประมาทกำปั้นไม่ได้เหมือนกันนะครับจะรัสเซียอิหร่านหรือชาติไหนๆครับเนี่ยครับหมัดหนึ่งสองครับทางด้านของอัสซูรี่
ครับผมเขาดูมาด้วยความมั่นอกมั่นใจเหลือเกินครับอาพยายามต่อยหมัดไม่โดนครับ เสือคิมตีเข่าครับ เสือคิมนี่เป็นมวยที่อาวุธครบเครื่องอยู่แล้วครับ แต่ว่าต้องอยู่ที่ความแม่นยำครับโอ้โหฮุกซ้ายเฉียวไปนิดเดียวครับอาซูรี่ครับ
เสือ เสือร้ายจากเมืองจันทร์นะครับโอ้ยโดนกำปั้นขวาครับเข้ามาเข้าขมับนะครับ คือต้องบล็อกให้แน่นเลยนะครับเสือคิมครับคือไม่โดนก่อนนะเป็นดีครับเพราะว่าหมัดนี้มันโดนได้นะครับ เอาหมัดหนึ่งสองพยายามบวกหมัดคืนครับตีเข่าขวาครับอาซูรี่ก็ตีขวาคืน
มาแล้วครับวงในสังเกตเสียงเชียร์ของเสือคิมครับดังกระหึ่มครับตีเข่าครับ มาถ้ากับ
เช้าดีๆ มีไฟเบอร์สูง เนสวิต้า แค่ฉีก ชง ดื่ม อร่อยง่ายๆ อยู่ท้อง
กรรมการปล่อยนี่ก็ตีได้ยันเช้าเลยครับ
ก็เรียกว่ามีกำลังใจที่ดีแหละครับอยากเห็นเขากลับมานะครับคือถ้าเกิดปลดล็อกชนะได้นี่ก็เหมือนจะเป็นพยัคฆ์ติดปีกแหละครับแต่ว่าคนที่จะให้คำตอบก็คืออัสซูรี่ครับ
อืม ดูอาซูรี่แก รัดกุมนะครับ สวมหมวกกันน็อกแน่นเลยครับแล้วก็รอเหวี่ยงหมัดครับ
เตะเตะมาแล้วก็ตามด้วยหมัดนะครับ ตีเข่าซ้ายครับเสือคิมครับแล้วก็ตีซ้ายเข้าไปครับตีซ้ายครับต้องนวดไปก่อนครับ
อืม
คือออกอะไรได้ต้องออกไปก่อนครับไม่ต้องรอครับ
อ่ะ ดูครับ แหมจริงๆแล้วเสือคิมถ้าสไตล์ของเขาจริงๆคือต้องเดินเข้าหานะครับอาจจะดูเชิงก่อนครับยกแรกครับ
อืมอ่ะจะบูมบาไม่ได้ครับดูทางหนีที่ไล่ก่อนครับ ขยับหมัดขวาเจอศอกของเสือคิมครับเอาละโดนครับโอ้โหหล่นไปแล้วนะครับทางด้านของอัสซูรี่ครับเอาละครับลุกไม่ลุกครับลุกไม่ลุกลุกไม่ลุกลุกสิไม่ลุกเอ้าแม่ ลุกช้าไปหน่อยครับ โอ้โหคืออาจจะมึนอาจจะเมาอยู่หรือเปล่าครับกรรมการนับไปเยอะแล้วนะครับค่อยมารุกพรวดพลาดขึ้นมาครับ
โอ้โหเป็นจังหวะบวกศอกนะครับ เป็นจังหวะบวกศอกแบบชนิดที่สองแรงบวกเลยครับเต็มเต็มเลยครับ โอ้โหอ่ะเดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งครับ ชัยชนะครั้งนี้มันสำคัญเหลือเกินสำหรับเสือคิมนะครับ เพราะว่ามันเรียกความมั่นใจกลับมาได้เยอะมากๆเลยครับ
ใช่ครับคือ ความพ่ายแพ้ของเขาในครั้งที่แล้วเนี่ยทุกคนก็ให้กำลังใจนะครับว่าไอ้เสือเองต้องกลับมาให้ได้นะครับและเสือคิมโอนี่ครับจังหวะศอกขวานี่แกว่งเลยนะครับ
อืม อือหือ
แล้วมาโดนหมัดซ้ายอีกทีหนึ่งครับโอ้โหถือว่าบวกได้แม่นนะครับดูอีกพัดพัดช้าครับหมัดไปไม่โดนแล้วเจอศอกขวาเขาเต็มกรามนะครับขาแกว่งครับทางด้านของอาซูรี่แล้วก็หมัดซ้ายตรงครับหล่นไปเลยครับ
โอ้โห โอ้โหดูครับคือลุกขึ้นมาได้ก็เก่งแล้วฮะศอกนี้ครับพักเข้าให้ครับดูฮะขานี่ปัดเลยครับแล้วจิ้มซ้ายอีกทีหนึ่ง คือเจ้าตัวก็น่าจะพยายามตั้งสติอยู่หรือเปล่าครับอืม
ใช่ครับคือถ้าเกิดลุกขึ้นมานี่มันอาจจะมีวูบวาบนะครับก็พยายามนั่งตั้งสติแต่ว่าตั้งสตินานไปหน่อยลืมกรรมการนับครับ
ครับ ครับผมนี่ครับ
เนี่ยครับศอกขวาเขาเต็มกรามครับแล้วก็จากนั้นซ้ายตรงเข้าไปครับไม่ขอก็จัดให้ครับของฝากจากจันทบุรีนึกว่าจะเอาอัญมณีมาฝากที่ไหนได้ครับมีทั้งศอกมีทั้งกำปั้น
โอ้โห โอ้โหเต็มเต็มครับเกิดแล้วครับเสือคิม
Ladies and gentlemen, uh, your referee has called a stop to this contest after two minutes and fifteen seconds in the very first round. Uh, For your winner, by way of knockout, Suakim!
เอาล่ะครับ เสือร้ายคืนถิ่นแล้วนะครับกลับมามั่นอกมั่นใจเลยนะครับทางด้านของเสือคิมครับ โอ้